ใครเอ่ยไอดอลสาวอยากเดบิวต์เป็นดารา เปย์แหลกคนอวยสวยเก่ง ฮัลโหลเหล่าทาสที่น่ารักของเดียนมาดามกุ้งกิ้ง นางพญาคนสวยในใจเหล่าทาสทุกคนมารายงานตัวแล้ว ใครที่เหงาอยู่เศร้าอยู่วางทุกอย่างลง แล้วมาแซบกับเดียนดีกว่า เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของไอดอลสาวคนหนึ่งชีสวยไหมตอบเลยว่าธรรมดาไม่ได้สวยมาก และไม่ได้ขี้เหร่จัดว่าพอใช้ได้ แต่ยอมรับว่าเป็นคนมีสไตล์และครอบครัวมีธุรกิจที่เรียกได้ว่าร่ำรวยเชียวละทีนี้มันไม่ได้ติดที่ชีรวยหรือชีจน แต่มันติดที่พฤติกรรมของชีนั้น ถูกเพื่อนหรือคนที่ชีเรียกว่าเพื่อนนั่นแหละ เอามาแฉในวงเล่าอย่างเมามัน และบังเอิญแหล่งข่าวเดียนดันได้ยินเข้า จากนั้นก็นำมาเล่าให้ทุกคนแซบไปพร้อมๆกันนี่แหละจ้าโดยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อแหล่งข่าวของเดียนเรียกว่าเชื่อถือได้ 1,000,000%ไปทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่สถานที่ที่หนึ่งยอมรับว่าไปหลายคนและทุกคนตรวจ ATK อย่าไม่พบเชื้อนะยะอย่ามาดราม่าแล้วทีนี้ในขณะที่ทุกคนกำลังดื่มอย่างเมามันกันนั้นชีไอดอลคนหนึ่งที่สนิทสนมกับชีไอดอลคนนี้ฮ่าฮ่างงไหมคือเพื่อนชีไอดอลนี่แหละเขาก็เปิดปมหลังจากไถมือถือไปเจอรูปชีไอดอลคนนี้เข้าและบอกเบาๆกลางวงว่าตลกว่ะยาย XX บอกให้นะกูกุมความลับมันเยอะมากแม่งไม่เหมือนที่ใครๆอวยหรอกก่อนจะหัวเราะฮือๆออกมานั่นแหละจ้าอยากรู้ต่อจึงมีคนถามว่าทำไมเหรอโดยมีคำพูดที่แม่นยำที่แหล่งข่าวเดียนได้ยินมาว่าทำไมอะอยากรู้ชีไม่ดีเหรองานนี้เพื่อนชีเลยแฉว่าไม่ใช่ไม่ดีแต่หน้าใหญ่อยากเป็นดาราอยากขึ้นแท่นดาราพยายามอยากจะคบดาราและอยากสนิทไฮโซที่สำคัญเปย์หนักมากอยากให้เราแค่ชมว่าสวยมากและเก่งสุดๆแค่นั้นพอจากนั้นก็จัดหนักเลี้ยงรัวและเปย์เป็นของแบรนด์เนมเล็กๆน้อยๆวนไปอู้หูดอกแรกหน้าใหญ่ดอกสองชอบอวดรวยดอกสามลงทุนซื้อของให้หรือเปย์เก่งนั่นเองเอาจริงๆคิดไปคิดมาหลังจากดูโปรไฟล์ชีและเรื่องราวนี้แล้วบอกตรงๆก็น่าสงสารชีอยู่นะอยากเป็นดารามากงานการอะไรก็ไม่มีใครชวนแสดงแต่อยากใช้คำว่าดาราและพยายามให้คนอวยว่าสวยสงสารชีอยู่นะชีคงมีปมด้อยพอสมควรเลยแต่นะเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วเดียนรู้โลกรู้อย่าอีอี